สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถ7ที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เข้ามาเยอะมากๆนะคะสำหรับตัว Fortuner นะคะ คันนี้นะคะลูกค้า Toyota Legender ค่ะ 2.8 ขับ 4 นะคะ Sigma 4 ค่ะ เป็นรถปี 2020 ค่ะจดใช้งานปี 2021 ค่ะ มาในราคานะคะ 1,270,000 บาทค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้หยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเป็นตัวรถสีขาวนะคะ สีขาวมุกแบบนี้เนาะ black top หลังคาดำนะคะ กับตัวโฉม Legender นะคะ ตัวกระจังหน้าเขาเป็นสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศานะคะ แล้วก็ ตัวไฟหน้านะคะแบบโปรเจคเตอร์ LED Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเขาเป็น LED นะคะ คู่หน้าออกโรงงานเลยนะคะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ตัวยางเป็นยางโตโยนะคะ ลูกค้า ปี 2022 เลยนะคะ แล้วก็ตัวแม็กอัลลอยนะคะ ขอบ 20 นะคะ ออกโรงงานนะคะ สี two-tone แบบนี้นะคะ ตัวกระจกเขามีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็มีตัวกล้องมองข้างให้เนาะ ที่จะเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวหยกพามาดูภายในกันนะคะ เริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนนะคะ กระจกเป็นออโต้4บานนะคะ central lock มีมาให้ค่ะ ตัว 2.8 เขาจะเป็นชุดลำโพง JBL นะคะ ตัวนี้เครื่องเสียงแน่น ๆ กันไปเลยนะคะ แล้วก็มีปุ่ม Engine Start ให้นะคะ ตัวนี้เจ้าของเขาแต่งสติกเกอร์ GR นะคะ แล้วก็ทางด้านพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ตัวนี้ มีเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ รับสายวางสายแล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงเนาะใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะคะ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะ Cruise Control ปรับความเร็วคงที่ก็มีให้นะคะ แล้วก็ตัว Paddle Shift นะคะสับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์ก็มีให้เช่นกันค่ะ ส่วนตัวเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ 77,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอ touch screen นะคะ มาพร้อมกับตัวแอร์แบบออโต้นะคะ สำหรับคันนี้จะเป็นตัวขับ 4 นะคะ ลูกค้าเขาก็จะมีtraction control ให้ด้วยนะคะ ตัวเกียร์เขาเป็นออโต้เช่นกันนะคะ มี Eco Mode Normal Mode Sport Mode แล้วก็ตัวการลื่นไถลการลื่นสะบัดนะคะ รวมไปถึงตัวปุ่ม Auto Stop ด้วยนะคะ ด้านหน้านะคะออปชันนะคะมีประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวหยกพามาดูภายในบ้างนะคะ สำหรับตัว 2.8 นะคะ ลูกค้าภายในเขาจะเป็นสี ดำนะคะ ตัดขาวแบบนี้เนาะกับโฉม Legender นะคะ ลูกค้าภายในเป็นเบาะหนัง7ที่นั่งนะคะ สภาพเบาะสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่ยับไม่ช้ำนะคะ แล้วก็ ห้องโดยสารมีที่ชาร์จแบตให้นะคะ มีแบบสาย USB นะคะ แล้วก็ด้านล่างที่เป็นแบบหัวปลั๊กไฟบ้านก็มีให้เช่นกันนะคะ ดอกยางแน่นๆนะคะ พร้อมใช้งานนะคะสีเส้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังนะคะ ตัวไฟเลี้ยวแบบ light guiding นะคะ เรียงเส้นให้สวยๆเลยนะคะ ชุดยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังมีกล้องมองหลังให้นะคะ ตัวฝาท้ายสามารถเปิดปิดออโต้ได้เลยนะคะ คันนี้ลูกค้าได้เป็นเครื่อง 2.8 4 เลยนะคะ เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ภายใน7ที่นั่งแบบนี้นะคะ ลูกค้าเพดานด้านบนสะอาดสะอ้านไม่มีรอยขีดข่วนนะ แล้วก็ตัวแอร์ราวมีให้รอบคันนะคะ ตัวแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะสำหรับตัว Fortuner สามารถพับเบาะแบบนี้ได้เลยนะคะ มีพื้นที่ให้วางสัมภาระเก็บสัมภาระเยอะมากๆนะคะ อันนี้ได้เป็นรถบ้านอีกเช่นเคยนะคะ ลูกค้าหารถเที่ยวปีใหม่นี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ สภาพรถพร้อมใช้งานนะคะ นี่นะคะ ตัวเบาะสะอาดสะอ้านไม่ยับไม่ช้ำนะคะ ภายในของเขานะคะ ได้เป็นรถบ้านสภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ลูกค้ารถไว้ใช้งานนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าโทรสายโดยตรงค่ะไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะกับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถนะคะ ไว้ที่ลิงก์ด้านล่างเนาะลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ